การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือกับศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นะคะและ ออล ออฟ ลัค จัดเทศกาลอาหารริมทางกลางกรุง The Legend is Back นะคะรวมสุดยอดอาหารร้านเด็ดร้านดังต้นตำรับระดับตำนาน หวังตอกย้ำเสน่ห์ของกรุงเทพมหานครนะคะในฐานะเมืองแห่งสตรีทฟู้ดพร้อมด้วยชมศิลปะสตรีทอาร์ตนะคะงานเดียวที่ผู้เข้าร่วมงานจะได้ทั้งอิ่มท้องแล้วก็อิ่มตาไปพร้อมกัน โดยในวันแรกของการจัดงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณณฐภัทรผู้อำนวยการกองส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคุณจีรพรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ออล ออฟ ลัค จำกัด ผู้จัดงานเทศกาลอาหารริมทางกลางกรุงนะคะ The Legend is Back และคุณจารุวรรณนะคะผู้อำนวยการการตลาดธุรกิจค้าปลีก ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นะคะเข้าร่วมงาน สำหรับงาน The Legend is Back นะคะนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สอดรับกับยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยว ที่หวังจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยนะคะในเชิงอาหารชั้นนำระดับโลก ผ่านเมนูอาหารไทยแท้และไทยประยุกต์นะคะที่มีอยู่หลากหลายชนิด โดยเฉพาะอาหารริมทางนะคะที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย จากร้านชื่อดังระดับตำนานที่มารวมตัวกันภายในงานนี้นั่นเองค่ะ
ไฮไลท์งานนี้ก็คือเป็นของร้านที่มาจากสตรีทฟู้ดที่ดังๆนะครับ ที่น่าสนใจมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ ดังๆของกรุงเทพมาประมาณ 23 ร้านได้นะครับ ซึ่งร้านพวกนี้เนี่ยทท.เราได้คัดสรรเข้ามาแล้ว ว่าเป็นของที่อร่อยและน่าสนใจจริงๆนะครับแล้วมีความเหมาะสมที่ชาวต่างชาติที่จะเหมาะเข้ามาชิมด้วย ครับผม
ค่ะ ก็ตุ๊กอาจจะขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะ คืองานนี้เนี่ยเราชื่อว่า The Legend is Back ด้วยนะคะ คืองานนี้อย่างที่ท่านผอ.ว่านะคะ ความอร่อยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับงานนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือร้านที่มาที่เนี่ยเป็นระดับตำนานหมดเลย ร้านที่มาที่เนี่ยมีอายุตั้งแต่ 30 ปีจนถึง 100 ปีขึ้นไป ยกตัวอย่างอย่างเช่นร้านหมูสะเต๊ะจึงอังลักษณ์เนี่ยเป็นร้านหมูสะเต๊ะจากแยกเฉลิมบุรีเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ จับเลี้ยงวังหลัง 30-40 ปี คือทุกร้านเนี่ยมี story มีเรื่องราว มีผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าเขาอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ เพราะคุณภาพและความอร่อยอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์ที่เดียวก็ ทำให้คนที่มาเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงหลายๆร้านเนี่ยด้วยการที่มาถึงที่สามย่านมิตรทาวน์ซึ่งการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกสบายด้วยค่ะ
คือในแง่ของบทบาททท.เนี่ยทท.เองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ทางด้านการตลาดทางด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งสตรีทฟู้ดตรงนี้คืออาหารไทยเนี่ยวัฒนธรรมตอนนี้ กำลังเป็นที่โด่งดังและรู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ประกอบกับนโยบายรัฐบาลเนี่ยเราได้ส่งเสริมในเรื่อง 5F อยู่แล้ว นะครับ food ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราได้เข้ามาส่งเสริม เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพและก็ยกระดับรายได้ของประเทศ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารไทยเนี่ยในการที่เราโปรโมทเนี่ย ก็จะทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีอาหารไทยในหลายชนิดใช่ไหมที่ไปติดอยู่ในระดับโลก นะครับ ซึ่งเราจะเห็นอยู่ตอนนี้เราพยายามที่จะโปรโมทวัฒนธรรมของเราที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของไทยเนี่ยอย่างชัดเจนเนี่ย ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้ามาลองชิมได้เข้ามา ลองสร้างประสบการณ์ของตัวเองดูครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมในการสร้างสีสัน มันทำให้เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ คนอยากจะเข้ามาดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันแปลกใหม่นอกจากอาหารด้วยนะครับ ประกอบกับว่าความเป็นสีสันตรงนี้ มันเข้าได้กับอาหารไทยด้วย นะครับ มันทำให้วัฒนธรรมของเราเนี่ยได้มีการพัฒนาในเรื่องของอาหารและกราฟฟิตี้และก็สีสันในเรื่องของต่างๆเข้ามาเยอะครับ
ใช่ค่ะราคาเท่ากับที่ร้านที่ขายปกติเลยค่ะคือเราต้องการให้คนที่มาที่งานแบบเนี้ยค่ะ ไม่ต้องเดินทางไกลมาที่นี่ได้ทานอาหารอร่อย portion size เดียวกับที่ร้านราคาเดียวกับที่ร้านค่ะอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำอยู่แล้วในการจัดงานทุกครั้งนะคะแล้วก็อาจจะขอเสริมท่านผอ.นิดหนึ่งในเรื่องของทำไมเราถึงเชิญศิลปินคุณสุพิษมานะคะคือทุกวันนี้เราทราบกันอยู่แล้วว่าการถ่ายรูปเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับพวกเราทุกคนนักท่องเที่ยวเนอะเราก็อยากมีรูปสวยๆไปแชร์ในโซเชียลเราจะเห็นว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆหรือแม้กระทั่งย่านเมืองเก่าตลาดน้อยเยาวราชเนี่ยมันมีความมีชีวิตชีวาขึ้นเพราะศิลปินเพราะงาน art food ก็เป็น art อย่างหนึ่งจริงๆมันแยกกันไม่ออกหรอกค่ะเราก็เลยเชิญคุณสุพิษมาเอา street art ที่เป็นงานร่วมสมัยเข้ามา match กับ street food ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นอัตลักษณ์ของบ้านเราที่มันชัดเจนมากๆอะค่ะอย่างวันนี้รูปที่คุณสุพิษเลือกมาว่าก็คือเป็นรถตุ๊กๆซึ่งมันโชว์ถึงความเป็นไทยอยู่แล้วตุ๊กๆเนี่ยนำอาหารมาเสิร์ฟความอร่อยถึงที่อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของงานที่เรามาผสมผสานระหว่าง street art กับ street food เข้าด้วยกันค่ะ งานจะมีตั้งแต่วันที่ 2 ก็คือวันนี้นะคะถึงวันที่ 6 เมษายนนะคะงานจะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มค่ะก็ เชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะถ้าใครมีเวลาว่างนะคะก็แวะมาการเดินทางมาสามย่านมิตรทาวน์ก็สะดวกนะคะมาได้ทางรถไฟฟ้าด้วย
แล้วครั้งหน้า
ใช่
ครั้งที่ 3
แล้วก็ครั้งหน้าครั้งที่3เนี่ยเรายังจะมีงาน Merry Mango ค่ะซึ่งจริงๆมะม่วงเนี่ยเป็นผลไม้ที่นักท่องเที่ยวรู้จักอยู่แล้วเป็นผลไม้เด่นของบ้านเราก็จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมอีกรอบหนึ่งนะคะ
สำหรับงานเทศกาลอาหารริมทางกลางกรุงนะคะ The Legend is Back จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 2-6 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์นะคะ หรือดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Street Food Legend ได้เลยนะคะ